วรอบจองคิวปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ปิดรับแล้วครับ แต่ถ้าลูกค้าอยาก walk in ลงชื่อ สรุปว่ากินจนอิ่มนะ แต่ว่าก็ไม่มีกลิ่นไหม้จริง ไม่มีกลิ่นแบบฉุนฉุนคิ้วคิ้วแบบไม่ไหม้อะไรอย่างเงี้ยก็
เนี่ยแค่ปูเราใส่มา
อ่ะ รอบก่อนมาโอ้โห ห้องนี้แดดแบบ คือแดด
แดดส่อง
แดดทั้งวันนะห้องนี้ เดินเข้ามานี่ มาแล้วครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านครับ อี พี นี้ผมบอกไปก่อนว่าเทปนี้พิเศษมากนะสำหรับคนที่ชอบกินหมูกระทะครับ ผมจะบอกว่าร้านเนี่ยถ้าใครจองมาในเพจเขานะ คิวของปีนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ เต็มทุกวัน เราไปดูเพจเขาได้นะ แล้วดูนี่ครับ คือใครจะมาเนี่ย ต้อง walk in แล้วก็ต้องมายืนรอแถวตากแดดด้วยนะ เพราะว่าพระอาทิตย์จะตกฝั่งนี้ต้องยืนตากแดดงี้แถวยาวไปนู่นนะครับนู่นนู่นเลย ผู้ชายคนแรกนู่นนะ ก็คือ ใครเคย ใครเคยดูไหม ใครรู้จักไหม ตั๊กบ้านโตนอ่าลองไปพิมพ์ดูนะครับ ตั๊กบ้านโตนหมูกระทะที่จังหวัดอุทัยธานี มีทั้ง เอฟ ซี ที่ทักมาบอกว่าให้ลุงเด่นต้องมาชิม แล้วก็ผมก็เข้าไปเจอเพจเขาพอดี ติดตามเพจเขามานานพอสมควร ก่อนก่อน อี พี ก่อนหน้านู้นนะที่เรามาอุทัยผมไม่รู้ว่ามีร้านอยู่ตรงนี้นะเคยเคยขับรถเข้าซอยนี่อยู่นะครับ มีวัยรุ่นกลุ่มหนึ่ง ไปนั่งให้อาหารปลากับผมนู่นเขาบอกว่า มากินหมูกระทะคิว ทุ่มหนึ่งอะไรเงี้ยเราเจอกันบ่ายสามเขาบอกเขาต้องรอกินหมูกระทะผมว่า ทำไมต้องรอกินหมูกระทะจนถึง หกโมงเลยมันแปลกอะนะวันนี้ได้รู้แล้วครับว่า ร้านตั๊กบ้านโตนนี่ลองไป search ดูนี่คือพี่ๆเขาที่มาเตรียมกินหมูกระทะที่นี่นะ นะครับ ดู พี่ก็ถามว่ามาจากไหนบอกมาจากเชียงรายงงเลยนะ อ่าก็เลยอยากจะมาชิมดูเห็นเขารอคิวกันดู อ่า มาจากไหนนะครับ โอ้มาก่อนเขาก็ไกลเหมือนกันนะ แถวของเราแถวด้านหลังนี่ครับมาจากจังหวัดลพบุรีอ่ะก็คือไกลกว่าผมอีก เดี๋ยวต้องรอดูว่า ทำไม หรือว่าระหว่างที่รอคิวนะเพื่อนๆลองไป search ดูแล้วกันว่าตั๊กบ้านโตนอ่ะหมูกระทะของเขาเป็นยังไงแล้วทำไมคนถึงต้องมารอมารอคิวขนาดนี้ ต้องรอต้องไป search ดูแล้วกันนะเดี๋ยว เขาบอกว่าร้านจะเปิดห้าโมงตอนนี้สี่โมง สี่โมงสี่สิบ
อันนี้ใช่ไหมหนูตอบพี่ใช่ไหม
นะ สี่โมงสี่โมงสี่สิบ
อ๋อโอเค
เดี๋ยวแต่ว่าถ้าใครมีโอ้ถ้าพี่เขาจองน่าจะจองเป็นปีแล้วมั้งเนี่ย
อะไรนะครับ
จองเป็นปีแล้วใช่ไหมครับ
จองไว้ประมาณเดือนเดือนกว่าแล้วครับ
เดือนกว่าตอนนี้ผมไปดูในเพจเขาเต็มถึงปีหน้านะ
ไม่ทราบเลยครับ
ครับ
ผมผมจองไว้นานเหมือนกันครับ
อ๋ออ๋อพี่เขาจองไหมเขายังได้คิวจอง แต่ว่าถ้าไปจองตอนนี้ปีหน้า ปีหกแปดเต็มหมดครับ อ่ะเดี๋ยวสวัสดีผู้จัดการส่วนตัวนะครับ
สวัสดี เอฟ ซี ค่ะ
ไง
จ้า
ไม่พี่ผมเพิ่งรู้
ฝนตก
ไอ้ที่ไอ้ที่เรายืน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 อยู่นี่นะ
อ่า
ไม่ใช่ว่าเราได้คิวนะ
ไม่ได้
ถ้าที่เขาจองไว้แล้วเขาไม่มา เราถึงจะได้คิวตรงนั้น
เราถึงจะได้ไปนั่งโต๊ะแทนเขา
งั้นก็น่าจะทุ่มหนึ่งมั้ง
ไม่รู้ว่าฝนตกแดดออกก็ต้องรอ
เออ เพราะว่าเพราะไม่ใช่ว่าร้านเปิดห้าโมงไม่ใช่ว่าร้านเปิดแล้วเราจะเข้าไปได้เลยคือร้านเปิดเนี่ยเขาก็ให้คนที่เขาจองไว้ส่วนหนึ่ง
<laughs> ค่ะ
อ่าแล้วก็แบ่งไว้
อย่างพี่ผู้ชายข้างหลังที่โทรมาที่มีโต๊ะแล้วเขาอันนั้นคือเขามีโต๊ะละเหลือแค่เวลาเปิดเขาก็ไปนั่งเลย
อ่า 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 ร้านจะเปิดห้าโมงตรงนะเป๊ะเลยนะ
ใช่ใช่ แต่สำหรับเราอ่ะอืม
เหลือสิบนาที ของเรานี่คือ ไม่แน่เราอาจจะยืนตรงนี้ทั้งคืนก็ก็ถึงสองทุ่มก็ไม่มีคิวก็กลับไปก่อน
อ่ะลุงเดชจะให้ถึงเวลากี่โมงล่ะ ทุ่มหนึ่ง ไม่เกินสองทุ่ม โอ้โห
มาบ่อยไหมครับ
รอบที่เก้าแล้ว
เราที่เก้า
รอบที่เก้าแล้วโอ้
ไม่เพื่อนเขาอยากมากินกันก็เลยมา
อ๋อมาจองให้
จ้า
อยู่ที่นี่
อ๋ออันนี้
อ๋อ
มาตั้งแต่ร้านเปิดวันแรก
แต่ว่าถ้ายืนตรงนี้
อ๋อ
มีโอกาสได้อยู่ใช่ไหมครับ
ไม่เกินสองทุ่ม
ได้ก็เดี๋ยวเขารันคิวถึงเวลาเขาก็โทรเรียกไม่เกินสองทุ่มก็ได้กิน มา walk in ให้ดู
ไม่เกินสองทุ่ม
พี่หาอะไรกินก่อนเลย
<laughs> พี่ไปหาอะไรกินกัน
เนี่ยตลาดน้ำ
จริงเหรอ
สแกกัง
ไม่แต่ว่าเราไม่ได้คิวเดี๋ยวต้อง
อ๋อ ไม่เขาจะเดี๋ยวเขาจะมารับออเดอร์
เราลงชื่อไว้ไงเดี๋ยวเขาโทรตาม
อืมเดี๋ยวหมายหมายถึงว่าเดี๋ยวจะมีคนมารับ ออเดอร์แล้วก็ฝากเบอร์โทร
อ๋อ
ก่อนถึงเวลา
อ่า
อ๋อ
เดี๋ยวเขาโทรตามค่ะ
รอ โอ้โห วันก่อนที่พี่ไปเจอน้องเขาไปนั่งเรือด้วยกันเขาก็ได้คิวอย่างนี้แหละอ๋ออ๋ออ๋อ
อืม เอาสิจะได้กินไหมเนี่ย
หืม ตั๊กบ้านโตนเหรอเอาเด่นล่องหวายไปเธอ หมูก็
ไม่มีใครมารอหรอกเด่นล่องหวายหรอก
ฮะ
เด่นล่องหวายไม่มีใครมารอเชื่อ
เดี๋ยวให้พี่ชิมก่อนว่ามันเป็นยังไงเผื่อพี่ชิมแล้วมันได้พี่ก็จะไปก๊อปปี้ไงพี่แผนกสายก๊อปไง น้องเขามากินเก้ารอบแล้วนะ
เด่นล่องหวายต้องกวักมือเรียกลูกค้า
ฮะ
กินไหมครับซื้อหนึ่งแถมหนึ่งครับอะไรอย่างเงี้ยยังไม่มีใครเข้าเลย
ซื้อหนึ่งแถมห้า
แถมห้าเลย
เดี๋ยวรอดูเดี๋ยวรอดูว่าเราจะได้คิวยังไงครับเนี่ยยาวไปนู่นเลยนะพี่น้อง คนเรานี่ก็สรรหาเนาะเรื่องกินนี่เนาะ
หนูว่าหนูจะทนไม่ค่อยไหวแล้วมันร้อน
คือไม่มีเก้าอี้ให้นั่งนะประมาณอย่างเงี้ยเดี๋ยวให้ดูให้ดูให้ให้ยืนดูนะ
เอาเขาจัดโต๊ะแล้วเขาจัดโต๊ะละ
ใช้ได้ก็ได้นะถ้าพี่ไม่ติดแบบว่า
อ๋อ
อ๋อ
นี่มาดูครับคิว ยาวไปถึงนู่นเนาะเนี่ยครับร้าน ฝนตกแดดออกก็ต้องยืนรออย่างนี้นะเพื่อ
ดีนะถ้าไม่ฝนไม่ตกเนาะถ้าฝน
หมูกระทะครับมันจะมันจะเด็ดขนาดไหน
อืม
ก็เป็นครั้งหนึ่งก็อยากจะลองครับร้านร้านนี้แล้วก็มาลองมาหลายที่แล้ว อี พี นี้จะมาที่เอ่อ อุทัยเพื่อที่จะมากินหมูกระทะแล้วก็เดินทางต่อเลยนะยังไงต้องรอดูครับเป็นกำลังใจนะ ใช่ว่าจะได้คิวเลยนะก็ต้องมารอก่อนยืนตากแดดตากฝนฝนตกก็ต้องยืนอยู่ตรงนี้ครับ
ฮะ แล้วเขาปิดถึงกี่โมงคะ
ผมทักเพจเขามาเมื่อเช้านะครับเดี๋ยวให้ดูนี่สวัสดีครับคุณเกษมยินดีต้อนรับสู่บ้านที่อบอุ่นตั๊กบ้านโตน แจ้งลูกค้าที่ต้องการจองคิวรอบจองคิวปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ปิดรับแล้วครับ แต่ถ้าลูกค้าอยาก walk in ลงชื่อลงชื่อสมุดที่หน้าร้านได้นะครับ
ขนาดหนูจะจองผ่านอ่าอะไรนะ
เวลารอคือ
นั่นอะ
สิบเจ็ดนาฬิกาถึงยี่สิบเอ็ดนาฬิกาไม่รับจองล่วงหน้าในช่วงเวลานี้นะครับ
เต็มถึงปีหน้านู่นนะคะ
สำหรับจองปี หกเก้า สามารถติดได้
หนูไปเมื่อเช้าอยู่
ปีตามประกาศ
เพชรบุรีค่ะ
ทางเฟซเขานะปี หกเก้า นี่เขาจะมีตรงนี้แจ้งเตือนไว้อย่างนี้
ค่ะ
<laughs> สุดไหมปีหกแปดจองกันเต็มครับเนี่ยลูกค้าก็มารอคิวเรื่อยๆแล้วยาวไปอีก เป็นยังไงเนาะหมูกระทะที่นี่ ห้าโมงปุ๊บไฟ เปิดไฟปั๊บเลยครับเปิดไฟตรงตรงเนี้ยนะน่าจะได้น่าจะได้เอ่อ มารอบัตรคิวแต่น้องเขาบอกบางคนเขามารอถึงตีหนึ่งนะร้านนี้เปิดถึงตีสามแต่ลูกค้ารอครับก็คือ ก็คือขายไปเรื่อยๆแล้วก็ แต่ว่าเขาขายในบ้านอ่ะพื้นที่นิดเดียวนะมีประมาณสักสิบโต๊ะอะไรอย่างเงี้ยครับก็อาจจะได้รอคิวหน่อยหนึ่งแต่ว่า หน้าตาอาหารหรือว่ารสชาติเนี่ยผมยังไม่เคยชิมนะเป็นครั้งแรกเหมือนกันครับเป็นกำลังใจให้ลุงเด่นแล้วก็รอดูว่า เอ่อมันจะสมกับการที่มายืนตากแดดรออย่างนี้ไหม บางคนก็พกพัดลมมาบางคนก็ ถ้าช่วงฝนก็ยืนใกล้เสาไฟฟ้าแรงสูงสองต้นนี่เลย เนี่ย ฝนตกฟ้าร้องก็จะยืนกันอยู่อย่างนี้ครับ ขนาดนั้นเลยนะต้องรอดู ท้ายแถวยาวเหยียดออฟเปิดแล้วครับ บอกเขาปิดประตูไว้อย่างนี้เลยนะ ใครมาก็ถึงจะเปิด ประตู
เราก็ต่อให้มันยาวไปงั้นแหละความจริงแล้วก็แค่คิวเดียว
นะครับ แล้วก็รอตามคิวหนึ่งคนที่จอง หนึ่งคนที่จองสองคนที่มา walk in อย่างพวกผมเนี่ย แล้วก็ลงรายชื่อลง
คิวที่สิบสอง ไม่เกินสองทุ่ม
ไม่เกินสองทุ่มนะ
หนึ่งถึงสิบประมาณหนึ่งทุ่ม
เออ
สิบถึงยี่สิบ
ไม่เกินกี่ทุ่มนะ
ไม่เกินสองทุ่ม
สองทุ่ม
กินหมูกระทะตอนสองทุ่มเลยนะ ก็ดี
แต่เขาบอกว่าถ้าหลังจากห้าโมงสี่สิบไป ถ้าคิวที่เขาจองมาไม่มาเขาก็จะให้คิวแรก
อ๋อไปเรื่อยๆสลับไปเรื่อยๆเขาแล้วเขาจะโทรบอกล่วงหน้าเราไหม
ไปเรื่อยๆน่าจะโทรบอกเขาเขาให้เบอร์โทรเราไปไหนก็ได้อะเขาบอกว่าของเราประมาณ ล็อตสองอะ
สองทุ่ม
หนึ่งทุ่มอะคิดว่าคนหนึ่งทุ่มอะประมาณเวลากินอะประมาณชั่วโมงหนึ่ง
อ่าโอเค เดี๋ยวเรามาเดี๋ยวเราเรามาครับไปเถอะ ครับหลังจากไปเที่ยวมาพาผู้จัดการไปกากมาอยู่ตามริมน้ำแม่น้ำสแกกังเขาโทรเรียกแล้วประมาณทุ่มหนึ่งนะแสงกำลังสวยครับไปไปชมมันสักหน่อยไปชิมกันสักหน่อยคนหายไปหมดแล้วหน้าร้านนี่สามารถจอดรถได้ด้วย นะ แต่ว่าคนอยู่ข้างในเต็มนะครับนี่ ดูบรรยากาศด้านนอกก่อน มาถึงก็ไวนะ เธอเธอ เวลาเรามาเขาเรียกอะไร
ฮะ
กลิ่นของร้านหมูกระทะไม่เหมือนกับกลิ่นของร้านหมูกระทะทั่วไปนะ ปกติถ้าว่าเขากินแล้วเขาย่างอะไรเงี้ยเราเดินเข้ามามันจะมีกลิ่นฉุนกลิ่นเหม็นกลิ่นอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเป็นควันเป็นอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
อ่ะแต่ที่นี่คือ
เป็นยังไง
คือมันมีกลิ่นหอมของการกินหมูกระทะบอกไม่ถูกปกติมันจะมีกลิ่นฉุนกลิ่นขิวกลิ่น บอกไม่ถูกใช่ไหมแต่นี่เดินเข้ามา คือเขาหมักเนื้อได้แบบหอมอ่ะพี่รู้สึกหอมอะครับบอกไม่ถูก
ค่ะ
อ่า มาครับพอเข้าร้านมาปุ๊บ
ค่ะ
เราได้โต๊ะปุ๊บนี่เขาก็จะให้เราสแกน
ค่ะ
เหมือนร้านดังๆที่เราเคยไปกินกันนะ
อืมเหมือน
อ่ะโอชิเน
อาตีตี
อาตีน้อยอะไรเงี้ยเราก็จะสแกนคิว
อ่า นี่เราสกินค่ะขึ้นมาปุ๊บ
อาร์ code จบมาเราก็ได้ลิงก์มาแล้วก็อยากกิน
นี่ก็จะขึ้นมาเลยเมนูมีราคาบอกด้วยเนาะ
คือบอกไปก่อนหมูกระทะที่นี่ไม่ได้เป็นแบบบุฟเฟ่ต์นะครับเป็น à la carte นะ
จ้ะอันนี้เครื่องดื่มแล้วก็
อ่า อ่า
กระทะ
เซ็ตเท่าไหร่ นี่หมูกระทะที่นี่เซ็ตละสามร้อยห้าสิบบาทอ่าผักห้าสิบบาทถ้าไม่พอก็หมูสามชั้นเก้าสิบบาทหมูล้วนสองร้อยกากหมูสี่สิบห้า
มีราคา จ้ะ
วุ้นเส้นสิบห้าบาทไข่ไก่สิบบาท อ่าตำหลวงพระบางหกสิบ
อู้มีหลวงพระบางด้วยเหรอ
และบอกบอกไปก่อนใครมาต้องกินกากหมูร้านนี้นะ
จริงเหรอคะ
ที่ดูรีวิวมาแล้ว
โอ้เครื่องดื่มก็ทั่วไปเนาะ
อ่า
อืม
ตามสูตรของที่ร้านเลยนะครับเขาบอกว่าคีบหมูปิ้งชิ้นที่ชอบนะพร้อมคะน้ากรอบๆ top กากหมูเจียวเตาถ่านโรยน้ำจิ้มงาคั่วพริกสวน พร้อมบีบมะนาวสดๆคำนี้ขึ้นสวรรค์
โอ้โห
โอ้
<laughs>
ละจ้านี่แหละที่ทุกคนรอคอยจ้ามาแล้วเมนูเสิร์ฟมาพร้อมกับมีผักนะ
ค่ะค่ะ
นี่ คนทั้งประเทศอ่ะ อ๋อคือ มันสั่งสั่งชุดเขามีแล้วเราสั่งมาเพิ่ม
อ๋อ มัน
สามารถคืนได้นะคะพี่
เอาเขาคืนได้เอาคนชุดหนึ่ง
อ๋อจ้าจ้าจ้า ชุดหนึ่งพี่ก็นึกว่า <laughs> จ้ะโอเค
อ่าเผื่อไม่พอ นี่ครับ
อ๋อนี่กากหมูอ๋อเขาก็มีกากหมู
อันนี้ที่ใครมาต้องสั่งกันนะตัวนี้เลย
อันนี้คืออ๋อ
กากหมู
จ้ะ
ร้านนี้อันนี้คือตัวท็อปของร้านนี่แหละที่คนมาจาก ทั่วประเทศไทยแหละเขามากินกันนะเธออันนี้
ค่ะ
ที่เขาตามมากินกันนะที่ไม่ได้เปิดแสงนะแสงแบบธรรมชาตินะครับ
จ้ะ
อ่า ก็ นี่เลย ประมาณนี้และนี่เราเป็นหมูสามชั้นที่แบบมันเป็น signature ของร้านนะครับที่คนเขาตามมากินกันอย่างเงี้ยต้องยืนรอตากแดดตากฝน ตากแดดตากฝน
ค่ะ
ตาก อะไรตากลมตาก
อด ด้วยความอดทนด้วย
อดทนด้วยแล้วเมื่อกี้ตอนเรามานั่งปุ๊บเขาก็จะมีนี่มาให้เรา
<laughs> อ่า อันนี้มันเป็นจดหมายอะไรคะหนู
เป็นซองอาหารซองจานค่ะ
อ๋อ <laughs> นั่นเห็นไหม
อ่ะ จัดไป
เราไม่รู้อ่ะเขาบอกว่านี่อ
นึกว่าจดหมายไล่ออกื
ม สองจานนะ
แกแล้วจ้า
แกะเลย เออเออ
หนูหนูสอนวิธีพี่ชิมหน่อยนะครับว่า ทำไมพี่ต้องมารอแบบนานมากแล้วมันจะชิมมันจะแบบชิมยังไงก็ชิมไม่ถูกวิธี
ที่เด็ดมันอยู่ที่วิธีกินค่ะ
อ๋อทีเด็ดอยู่ที่วิธีชิมบอกแล้วไงอ่า
ถ้าเรากินทั่วไปเหมือนถุงเท้าทั่วไปก็ ประมาณนั้นนะ
อ่ามันอยู่ที่วิธีชิมนะเขาบอกนี่ถ้าเราไม่รู้ก็จุ่มจุ่มจุ่มคีบจบเลย
ค่ะอันนี้คืออะไรคะ
กากหมูค่ะ
อ๋อ
อันนี้ไฮไลท์ของร้านเลยนะครับเนี่ย กากหมูนี่คือไฮไลท์เลยแบบ
กากหมูนี่คือ
ขอมากินกันกับอันนี้แหละเธอ
อ๋อคล้ายๆท็อปปิ้ง
อโลนี่อโลอโล อืม
<laughs> อ๋อเออเออ
นี่พอเสิร์ฟปุ๊บเขาก็จะเอากากหมูโรยให้บนอย่างนี้เลย
อืมหอมมาเลยเนาะเธอพอใส่ปุ๊บหอม
ฮะ มากินมา
มาเลย
อันนี้เป็นวิธีกินของทางร้าน
อ๋อคะน้าใช่
เป็น
ค่ะ
ไหม
สูตรของทางร้านใช่
คะน้าเลยนะ
ใช่
จ้าจ้า
ขอบคุณค่ะ
บีบมะนาวสดเข้าไปแล้วก็จวดเขาบอก
จ้า
อืมมาจัดเลยผู้จัดการ
ค่ะมา
กินกับคะน้าสดนะเขาบอกว่าแล้วก็เอามาจิ้มกับพริกน้ำจิ้มพริกขี้หนูสวนเขาเนี่ยมันจะแซ่บเวอร์วังอลังการ
โอ้ อย่างนี้ไหม นะ
เอออย่างนี้แหละ ประมาณอย่างนี้แหละ
<laughs>
ก็กินเหมือนที่เรากินหมูกระทะอยู่ที่บ้านเลยแต่ว่าการหมักหมูเขาหรือว่า
ใช่ ค่ะ
เทคนิคในการทำเอ่อ หมูเขาก็อาจจะไม่เหมือนที่อื่นอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
สั่งเพิ่มคือตำหลวงพระบางครับ
ตำหลวงพระบาง
ตำหลวงพระบางดู เอ้ยเดือนบอกเอ้ยเดือนเหมือนเอ้ยเดือนไหมเนี่ยสูตรเอ้ยเดือนบอกมีน้ำปูป่ะเนาะ
บะเออ
น่าจะเป็นตำหลวงพระบางแบบไม่ใส่น้ำปู
อืม มาไทยแล้วไง
มาถึง
<laughs> ถ้าว่าเราทานไม่ถูกก็ให้พี่ๆ เอฟ ซี ที่เคยมาทานช่วยคอมเมนต์ด้วยเนาะ
อ่า ก็ ไม่กินหมูกระทะก็กินเหมือนทั่วไปแหละจะกินเลย
นะ กินทั่วไปเนาะ
แต่เขาให้เน้นกับผักของเขาที่ว่าให้กินกับนี่แหละ
อืม
อ่า
อ่ะ
ครับพริก
เลย
กระเทียมมะนาวจัดไป
ค่ะ
อ่ะชิมไหม
เขาเขาให้มะนาวเยอะด้วยนะเพราะว่าต้องบีบไง
บีบใส่ให้หมูกระทะเรานี่แบบซีซัสไม่ได้มีซีฟู้ดมีอะไรนะก็คือหมูก็คือหมูจริงๆมากินหมูกระทะจริงๆจริงๆของเขาว่าหมูกระทะ
ใช่ มันจะได้อร่อย ค่ะ อืม แต่มันก็อยากรู้ว่าคนทำไมต้อง
นี่นี่มันเด็ดตรงนี้มันเด็ดตรงนี้เด็ดตรงนี้กากหมูอืม
อ๋อ จองข้ามปีเลยเด้อ เอฟ ซี เด้อมันเป็นยังไง
เออ ปีหกแปดไม่ไม่เหลือไม่เหลือคิวนะ
นี่แหละ ปกติลุงเด่นไม่เคยรอคิวอย่างนี้นะ
ไม่แล้วผมก็ไม่ได้กินหมูกระทะอย่างนี้เลยนะผมผมคิดว่าผมจะไปกินบักแก้ว
อืม บักแก้วกับอืมอหย่างก็สบายนาง
ตับ เป็นทางซีฟู้ดอะไรอย่างเงี้ยเออ
มา
ลองสังเกตดูสูตรการหมักหมูเขานะหมักแล้วเนี่ยมันไม่ไหม้กระทะเห็นไหม
ใช่เนาะ
เราเดินมามันจะไม่มีกลิ่นฉุนของการไหม้คืออาจจะมีสูตรในการ หมักน้ำมันหมูไหมหรือหมักน้ำมันพืชไหม ให้หมูแบบคือเดินเข้าร้านมาจะไม่มีกลิ่นของกลิ่นไหม้แบบ หมูกระทะ
ถ้าถ้าถ้าแง่เกียรติไหมถ้าหนูจะชิมแบบนี้
ได้เลย ชิมได้เลย
ชิมอยากรู้ว่า
จัดไป
อืม ไร้มันด้วยเธอ
อืม
อืมมันคือมันหมูนั่นแหละแต่ว่าอืมหอมมาก อืมเขาปรุงรส เขาปรุงรส
มาแล้วครับเดี๋ยวลองชิมดูตามสูตรของร้านนะเขาบอกว่าถ้ากินสูตรนี้มันจะอร่อยแบบแซ่บเวอร์วัง นะเธอเอากากหมูกับหมู
คะน้าเขาบอกคะน้า
คะน้า
คะน้าอยู่ตรงไหนเอ่ย
ใส่ไปในช้อนเอาก้านมาสิ
ก้าน
อ่า
ก้านบวกใบ
อืม
นี้
จ้ะ
แล้วก็ใส่หมูที่เราชอบ
อ่า
มา เอาสามชั้นดีกว่าหนูชอบสามชั้น
ชอบอะไรก็ใส่เข้าไป พริกกระเทียมแล้วก็บีบมะนาวใส่ไหม
อ๋อ อ๋อ
ใส่กระเทียม
กระเทียม
ไม่ต้องใส่น้ำจิ้มนะใส่อย่างนี้เลยนะจืดแล้วก็บีบมะนาวใส่
พริก
นะ
ปกติช้อนหนูอยู่ไหนนี่
เออ
หาช้อนไม่เจอ
ปวดหัวเว้ย เพลงก็ดังๆอยู่
อ่ะมีมะนาวใส่
ไม่รู้จะมีลิขสิทธิ์แล้วบีบมะนาวใส่ แล้วก็เอาน้ำจิ้มซีฟู้ดของเขาน่ะราดลงไปเลย
นะ ราดแล้วค่ะ
อ่า
อ่ะย้อยแล้วนะหนูหาช้อนไม่เจอ
อ่า จับช้อนอยู่ถามหาช้อนครับ จับช้อนอยู่ถามหาช้อนเอาไป
เป่าก่อนเป่าก่อนเด้อ หนึ่งสองสามเอาแล้วนะคะ ลืม ลืมกัน
อ๋อลืมกากหมูเอาตามหลังเลยอะ ครอบครัวเรานี่ตลกเลยนะเธอเนาะ
อืม
ฮะ
หอมอืมใช่ลุงแหลม
ตลกยังไงไม่รู้บอกไม่ถูกอะแต่ว่า ถือช้อนอยู่ช้อนไปไหนคะช้อนไปไหนคะช้อนไปไหน
เอ้าตอนไปใส่มันว่าอย่างสิเนาะเอ้าตอน
สุดยอดครับสูตรลุงเด่นนะไม่เหมือนกับที่ร้านนะเอาน้ำซุปที่เราใส่ไข่แล้วก็เอาเนื้อที่เหลืออยู่เนี่ยเราก็จะเอามา ละลายไปในหม้อนี่ครับแล้วก็เวลาตักขึ้นมานะ มันจะเป็นอย่างเงี้ย
เหมือนกินตุนไข่ไปเถอะ
เออมันไข่ตุ๋นไปเลยครับเพราะว่าหมูเขานุ่มแล้วก็น้ำซุปเขาดี
ค่ะ
ซดน้ำซุปเข้าไปเนี่ยมันจะมีแรงมากเลยผมบอกเลย
แล้วมันมีน้ำกากหมูย้อยเข้ามาเนี้ยหอม
เออกากหมูนี่ก็ไหลลงมาเอาไก่กากหมูไหลลงมาไหลลงมา ก็ตักก็กินอย่างนี้เลยอันนี้สูตรผมสูตรลุงเด่น นี่ แต่อาจจะไม่ได้แรงจัดนะครับไม่ได้ใช้แฟลชไม่ได้ไม่ได้ใช้สปอตไลท์นะแต่นี่เลยนี่ ตักมา เอาน้ำจิ้มของเขาเนี่ยราดไปเลย ใครชอบกินผักอะไรก็ตักผักแล้วใส่ แล้วแต่เพื่อนๆชอบนะใส่เข้าไป ก็เป็นน้ำซุปที่แบบ เทพอ่ะนะน้ำซุปเทพจริงแล้วก็นี่ใส่ไปอย่างเงี้ยนุ่มๆครับหมูเขาหมักนุ่มอยู่แล้วกินอย่างงี้นุ่มกว่าเดิมอีก ได้เรื่อง สรุปว่ากินจนอิ่มนะแต่ว่าก็ไม่มีกลิ่นไหม้จริงไม่มีกลิ่นแบบฉุนๆคิ้วๆแบบไม่ไหม้อะไรอย่างเงี้ยก็
อย่างแค่หมูเราใส่ขึ้นมา
อ่ะ ก็ถือว่าโอเคครับ
ยังเหมือนเดิม
ว่าเสียงเพลงดังมากเลยเดี๋ยวเรากินข้าวอิ่มนะครับคนรอคิวข้างนอกก็ยังอีกเยอะเราจะรีบไปแล้วคร
ค่ะใช่ใช่ใช่เราอิ่มัก็รีบไปเนาะ
บ จ้าจ้าจ้า เป็นยังไง
จ้ะ
เดี๋ยวติ๊กติ๊กติ๊กหน่อย
เพลงแต่
หน้าไม่เขียวกล้องหนีกล้องหนีตาม เป็นยังไงเอาแบบเต็มๆเมื่อกี้มันอาจจะเสียงเพลงดังอาจจะมีบางช็อตที่ได้พากย์หรือว่าเพราะเขาก็เปิดเพลงแบบ
อ่า
อ่า
ถ้าสำหรับน้องฝ้ายก็ หมูกระทะแต่เสน่ห์ของมันน่าจะอยู่ที่กากหมูกับน้ำซุป
อ่าหมูแล้วก็หมูนุ่ม
สำหรับหนูนะ
อ่า ก็ถือว่าโอเคครับใครไปผ่านไปผ่านมาก็ลองมาแวะ
ค่ะ
ชิมดูแต่ว่าจองไม่ได้นะ จองต้องกินปีหน้านะถ้าไม่จองถ้า walk in ก็คือ
<laughs>
อ่าคุณต้องมายืนตากแดดอะประมาณสัก คุณต้องมาถึงก่อนสี่โมงสามโมงเลยนะคุณถึงจะได้คิวแรกนะสามโมงบ่ายสองอย่างเงี้ยคุณต้องยืนตากแดดตรงนั้นอะบ่ายสองอะ
อืม แต่ ใช่ แต่ว่าถ้าช่ว
ถ้ามาก็เอาเก้าอี้แคมปิ้งมาแล้วกัน
เอ่อช่วงหน้าฝนก็คงจะเอาพกร่มมาด้วย
ช่วงนี้แหละ
เลง <laughs>
อ่า วันนี้เราก็มาในดวงดีเราก็ได้คิวแบบ
ใช่
ทิ้งเวลาสามชั่วโมงแล้วทิ้งเวลาสามชั่วโมงไปไหนผมจะบอกให้นะ ไปร่องเรือดูแม่น้ำสแกกังที่ผมไปกับน้องฝ้ายมา
นะเอาอาหารให้ปลาให้นกเนาะ
ถ้า อ่า คือไปไปดูน้ำไปดูแม่น้ำสแกกังก่อนมันถึงมันถึงจะ
อืม ค่ะ
มีเวลารอเพราะว่า walk in อ่ะคุณ walk in มาคุณยังไงคุณต้องรอสามสี่ชั่วโมงอ่ะ
อ่าหรือว่าไปเดินเนี่ยมันเขาจะมีตลาดอยู่แล้วตลาดเย็นของที่อุทัย
อ่าอ่าอ่า ครับ
ของอาจจะไม่ได้เยอะเหมือนตอนเช้าแต่ว่าตอนเย็นก็ยังมีแบบ
อ่า
มีปลา มีอะไรให้เราแบบ ซื้อ
ครับ
ไปซื้ออะไรนะ ส้มเขียวหวานอะไรนะ
ส้มซ่า
ส้มซ่าด้วย
เขาบอกมีที่เดียวที่เขาบอกเขาบอกว่ามีที่เดียวที่อุทัยด้วยส้มซ่า
ค่ะ
แล้วมาปั่นเป็นน้ำสมูทตี้แบบโอ้อร่อยมากอันนี้อร่อยอันนี้ดีดีแล้วก็เป็นล่องน้ำดูแม่น้ำสแกกังวิถีชีวิตของคนอุทัยเมื่อก่อนนี่คือ
ค่ะสดชื่นสดชื่นอากาศร้อน
เมืองอุทัยนี่ก็เขาจะเอาข้าวเปลือกข้าวสารมาขายแล้วล่องเรือมาแล้วเนี่ยคนก็เลยมาอยู่ที่เมืองอุทัยนี่ก่อนเป็นเมืองเล็กๆนะเป็นจังหวัดเล็กๆกลางคืนนี่เงียบสงบ
ๆอืม ค่ะ
สบายอยู่ดีแล้วผมชอบ
เขา
ผมเป็นคนหนึ่งที่ชอบจังหวัดอุทัย
เขา คุณ ลุงแพรเขาว่าอะไรนะเมื่อก่อนมีเป็นห้าร้อยกว่าหลัง
อ่าตอนนี้คนก็ขึ้นมาอยู่บนฝั่งแล้ว
แต่ตอนเนี้ยอ่าคนมาอยู่
แต่วิถีชีวิตของคนลุ่มน้ำแม่ลุ่มแม่น้ำสแกกังอ่ะไปดูได้ในช่องโรงเรียนแฟมิลี่ก็คือช่วงพักเบรกที่คุณคุณจะไป
ค่ะ อ่ามากินเนี่ยมากินเนี่ยมากินเนี่ย <laughs> อืม
รอน่ะ ไม่รู้จะไปไหนอ่ะก็ไปล่องน้ำไปล่องเรือดูแม่น้ำสแกกัง ถ้ามีกัน เขาคิด ถ้ามีคนรอหลายๆคนเนี่ยคนละหัวละห้าสิบบาทแต่ถ้าไม่มีใครไปกับเราเนี่ยหัวละ
หนึ่งร้อยบาทค่ะ
หนึ่งร้อยบาทก็แค่สองร้อยบาทครับก็ชมแม่น้ำสแกกังแบบ
ค่ะ ก็เป็นส่วนตัวดี
จุกๆ private เลย
นะ
อ่า
คนที่รักกันใหม่ๆก็ไปนั่งชิวๆดูไปเนี่ย
ถ้าคน รักกันเก่าๆล่ะ
<laughs> ก็ก็ก็
อยู่หางอยู่หัว
เอออยู่คนละที่
ไปไปหาที่พักกันก่อนสำหรับค่ำคืนนี้ครับเราจองที่พักผ่านแอปไปเลยเราไปหาที่พักกันแล้วก็พรุ่งนี้เช้า
จ้า
ติดตามได้เดี๋ยวผมจะพาไปเดินดูตลาดเช้า เมืองอุทัยอีกรอบหนึ่งติดแม่น้ำสแกกังซึ่งซึ่งที่นี่ผมบอกเลยว่าอาหารดีอาหารถูกอร่อยแล้วก็คนที่นี่น้ำใจดีมากนะครับเดี๋ยวตามไปดูที่พักเราหน่อยไปเดินไปเลย
เมืองอุทัย ค่ะ จ้ะ
ขับรถมาคุยแต่เรื่องกากหมู กับน้ำจิ้มกับน้ำซุป คุยกันแต่เรื่องน้ำจิ้มน้ำซุปกากหมู แล้วก็บอกว่าเลยผงผงนัวไม่เยอะผงชูรสไม่หลาย ปกติไปกินหมูกระทะแล้วชอบคอแห้ง สะอาดปากอะไรเงี้ยมันเขาจะใส่ในน้ำซุปเยอะเลยอย่างเงี้ยนะแต่ว่านี่ ดีเพราะว่าเวลาเราไปกินหมูกระทะตามร้านเนี่ยเขาก็จะใส่พวก หมูก็ใส่ไก่ก็ใส่เนื้อก็ใส่น้ำซุปก็ใส่น้ำจิ้มซุกี้เขาก็ใส่ใส่ใส่ทุกอย่างกินไปแบบขับรถกลับบ้านลองสังเกตดูเวลาไปกินหมูกระทะร้านทั่วไปมันจะแบบคอแห้งๆอ่ะ ว่าเรากินกันนั่นเลยว่าใส่แล้วนะแต่ยังไม่สู้ตามร้านพวกนี้โซเดียมสูงมากแต่ว่าร้านนี้กินถือว่าโอเคแบบ กำลังวิเคราะห์กันอยู่ เด่น ล่องหวาน
<laughs> กำลังหา
หมากระทุเจ้าดัง
กำลังหา
ต่อคิวตั้งแต่ตำบลดงมหาวันไปจนถึงอำเภอเวียงเชียงรุ้ง
เออกำลังหา เอฟซี
ไม่ใช่ต่อคิวไปกินนะ ต่อคิวไปด่า นี่เราจองที่พักมาเนี่ยเราจะมาพักที่นี่กันคืนนี้ C ทู C คุณเกษมมีชื่ออะไรวะคุณเกษมมีไหม
ไปไปเลย
สวัสดีครับ จองมาแล้วครับชื่อเกษมครับ ลูกเมียน้อย
อ่ะออกข้างหลังเลยเหรอ เอา
นู่นตึกใหม่ตึกใหม่อยู่นู่น
โอ้
เออ ว่าไว้ก่อนแล้วว่าเป็นตึกใหม่ใหม่ใหม่ไม่ใหม่ไม่รู้มาดู สองสองศูนย์ห้าไม่ได้ใบหวย ชั้นสอง ชั้นสอง
ไปเดินย่อยเดินย่อย
นะ
เอาเขาเขาต้องปิดเดี๋ยวก่อนปิดประตูให้เขาก่อน
หนึ่ง สองสาม
อ่ะชักงักก่อน
สี่ห้าหกอุ้ยเดินประตูมาเจอเลย
เจออะไร
เจอเจอห้องไง
อ๋อ
สองสองศูนย์ห้า ห้องแรกเลย ห้องแรกแห้งมา
เอาไป อึ๊บอึ๊บอึ๊บ อ้าวโรงแรมเขาดีนะเธอนี่
มีอาหารเช้า
ค่ะ
เจ็ดโมงจนถึงเที่ยง ดู รอบก่อนมาโอ้โห ห้องนี้แดดแบบ คือแดด
แดดส่อง
แดดทั้งวันนะห้องนี้ เดินเข้ามานี่
เอาจักหน่อยอบ
ถ้าไม่มีแอร์นะนอนห้องนี้นะนอนในรถสบายกว่าหรือว่านอน ตามสะโอ้โห
มันอบมันอบ
เฮ้ยดูก่อน
โอ้
ทำไมถึงร้อนรู้ไหม นี่
พระอาทิตย์ตก
มีแต่คนถามหารถใหม่พี่
<laughs>
นี่มารับจ้างขับรถหกล้อให้เขาเนี่ย
รถยกบ่รถยก
อืม
รถเคนรถยก
ลำไยลำเยยเชียงรายมันเยอะไงรถเยอะเขาก็อยากได้แล้วพี่ผมก็เลย พอดีเขาว่าเออมาขับจ้างขับรถให้หน่อยไหมก็เลยมาเนี่ย ไฟมาแต่ว่าดีแอร์เย็นเนาะบางทีไฟก็มานั่งหลังนะเดี๋ยวพรุ่งนี้เราทำกับข้าวบนนี้ ฮะ
เออ
ทำกับข้าวบนหลังรถตรงนี้ได้ไหม เนี่ย คือเขาใส่รถเกี่ยวไงใส่รถเกี่ยวได้แล้วเวลารถเกี่ยวขำเขาก็จะใช้เครนนั้นดึงออกด้วย
แล้วเฉียวขำไปไง
ขำหล่มอ่ะ
<laughs>
โอ้ ห้องบอด ห้องนี้ต้อง
โอ้เย็นนะแอร์เขาเย็น
แคเรียแคเรีย
เออ
แคเรีย ทำไมน่าเกลียดเลย
เออ
พี่เมาหมูกระทะมั้ง เดี๋ยวพี่ปิดประตูก่อน
ไป
อากาศ สุดๆเลย เมืองห้วยขาแข้งเนี่ยทำไมต้องอากาศร้อนเนี่ย เออน้ำดีที่พักดีอู้เตียงหนามากเลย
โอ้เตียงแต่ว่าเตียงเขาสุด
เมื่อกี้พี่ทำน่าเกลียดใช่ไหม
เดี๋ยวก่อนนะ <laughs> กล้องเธอเป็นอะไรวันนี้
ฮะ
กล้องมันร้อนเหรอเธอ
เมื่อกี้โอ้ เดี๋ยว เมื่อกี้ยืนตรงนั้นเกือบเป็นลม ตรงนี้พอดีแหละรถจอดตรงนี้แล้วก็นั่งดูรถตรงนี้มันก็สบายใจดีนะ เนาะ
แมน
สบายใจดีเออเห็นเห็นรถตัวเองก็อยู่อย่างเงี้ย ตอนขึ้นเขาก็น่าจะไหวอยู่ ใส่เกียร์ low อะ
อ่า
low four ฟึบ ฟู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  สรุปว่า อาหารโอเค ที่พักก็โอเคแต่ที่พักแพงกว่าหมูกระทะเอาเมื่อกี้บอกหน่อยว่าหมดกี่บาท
เจ็ดร้อยเท่าไหร่นะ
เช็คบิลมา จริงๆค่าอาหารประมาณห้าร้อยอะเราหมวกเครื่องดื่มเราประมาณร้อยแปดสิบบาท
อ่า มีน้ำแข็งด้วย
เครื่องเครื่องดื่มเราสองร้อยห้าบาท
จ้ะ
แล้วก็อาหารเราประมาณห้าร้อยหรือสี่ร้อย สี่ร้อยปกติครึ่งค่าอาหารห้าร้อยบาทมีหมูกระทะเซตหนึ่งนะครับมีผักเซตหนึ่ง มีกากหมูเราสั่งมาเพิ่มหนึ่งแล้วก็มีหมูสามชั้นสั่งมาอีกเซตหนึ่งนะครับก็ห้าร้อยคือเขาไม่ได้เป็นบุฟเฟ่ต์เขาเป็น à la carte แต่ว่า ก็สมราคานะไม่ไม่แพงแล้วก็ไม่ได้ถูกแล้วก็ไม่ได้แพงแล้วก็ แต่ว่าเรื่องของน้ำซุปเนี่ยคุยกันมาตลอดทางแหละ ว่าใส่อะไร แต่ว่าฝ้ายก็บอกอย่างเดียวเขาไม่ใส่ผงชูรสนะ แต่ว่าไม่ใส่ผงชูรสแต่มัน กลมกล่อม
ใช
ก็อาจจะใส่ก็ได้แต่ว่าใส่หน่อยหนึ่งไม่ได้ใส่เยอะ
่
กินแล้วแบบคอไม่แห้งปกติกินหมูกระทะกลับมาบ้านนี่ แบบ เออพี่รถแสงนี่ต้องอยู่ตรงนี้
น่าจะ
เห็นไหม
ก็อยากโชว์เตียงเนาะอ๋ออยากเห็นรถดีกว่านะ
เออ
เห็นรถเราหน่อย
มาโชว์ทำไมเตีย
<laughs>
เธอก็จะได้นั่งถ่ายให้มันถึงเวลาเดี๋ยว พรุ่งนี้ก็จะทยอยขาขึ้นไปเรื่อยๆครับแต่พรุ่งนี้เช้าเดี๋ยวจะไปเอ่อเล่นแถวแม่น้ำสแกกังอีกทริปหนึ่งแล้วก็ขากลับขึ้นไปแล้วก็จะเลาะไปเรื่อยๆวันนี้อยู่อุทัยพรุ่งนี้ก็เข้านครสวรรค์นะนครสวรรค์เธอจะไปเส้นไหนเธอจะไปเส้นนู้นก็วิ่งพิษณุโลกถ้าเธอตรงไปก็จะเข้ากำแพงเพชรอ่าแล้วก็ออกตากออกลำปางหรือว่าจะออกไปทาง พิษณุโลก แล้วก็อะไร
พิษโลกแพร่อืม
อุตรดิตถ์ แพร่เข้าลำปางพะเยานะครับแล้วก็จะไม่รีบอ่ะที่นี้ก็ยังมีเวลาอีก สามสี่ห้าวันอยู่ยังมีเวลาก็คือไม่ได้รีบครับนะเพราะว่าเราไปไวไม่ได้ไงแล้วเราต้องค่อยๆขี่
จ้ะ
ถ้าเราขี่ไวมันก็ ที่
อ่ะมีมีแนวยกเจ้าของอยู่เลยล่ะ
อ่ะ เออถ้ามันติดเลยเราก็ยกตัวเองไงยกยกตัวเองข้ามไปอยู่อีกฝั่งนี้ใช่ไหม
คิวบ่ได้
ขับยากเหมือนกันนะนะนานๆนานๆจะได้ขับแบบแบบแบบยาวๆเงี้ย
อืม เออ ผู้ใดฮ้อนก็มานั่งทางหลัง
อืม <laughs> คือรถมันมีแอร์ใช่ไหม <laughs> นั่งหลังหลังไหนหลังนี่เรือหลังกระบะ
หลังกระบะแล้ว
เออ
ตากลมไป
เวลาเจอคนยางลงจะรวดแล้วก็ช่วยเขายกใส่เข้าไปก็ได้ได้กลับบ้านกัน
วันไหนลุงเด่นฉ่ำหน่อยก็เอาไอ้เนี่ยยกออกจากร้านเลย
อ่ามันมีฉ่ำช่วงนี้ไม่มีฉ่ำช่วงนี้มีแต่เธอแหละ
เอาสิมาจะเชิดจังกัน
ฉ่ำลุงเด่นจะฉ่ำได้ไงอายุเยอะอย่างนี้เรากินไม่ไหวแล้วไปแล้วครับสำหรับ อี พี นี้ใครมาอุทัยธานีแวะมาชิมกันได้ อ่าตานุอาหารป่าเออไม่ใช่คนละ
โว้ย
ร้านอะไรนะเธอ
ตักโต
ตักกะโตน หมูกระทะ
หมูกระทะอุทัยธานี
นะ ใครมา เก้าอี้แคมปิ้งต้องมา
โอ้ยไปมาสอนเด็กน้อยเว้าเนาะ <laughs> สมองบ่ค่อยดี
ใครมาก็เอาเก้าอี้แคมปิ้งมามานั่งรอคิวหน่อยคือต้อง walk in เดี๋ยวเขาจะมีสาขากรุงเทพอยู่ต้องติดตามเพจเขาบอกว่า จะไปเปิดกรุงเทพเปิดสาขาไหนดีอะไรอย่างเงี้ยเออนะต้องรอติดตามใครอยากไปกินก็มาชิมครั้งหนึ่งนะก็ไม่ได้แบบเวอร์แบบนี้นะแต่เขาแบบเป็นเมืองเล็กๆเขาก็ทำอาหารแบบ
จ้ะ
ในบ้านเขาในเล็กๆอย่างนั้นมันก็ดูพอดีแต่ว่าพอดีลงโซเชียลไปอะไรไปมันก็คนก็อยากจะมาชิมเหมือนผมแหละผมอยากมาชิมผมก็ต้องตามมาชิมแล้วก็สบายใจผมละอืม
ค่ะ
ก็เถียงกันมาตลอดทางอ่ะน้ำซุปใส่อะไรหมูใส่อะไรนะไปละสำหรับ
จ้ะ
อี พี นี้ลุงเด่นขอตัวไปก่อนเจอกันใหม่
ค่ะ
อี พี ต่อไปจะไปในต่อรอติดตามนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ ตักกะโตน จุ๊บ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 บิน
บินอีกแล้ว
ฮ้อน อยู่ได้ในตรงเนี้ย โรงแรมนี่ห้องร้อนมากถ้าโดนแดด
อ่ะโอเคโอเค